ผมอยู่ที่ซัมซาว campground นะครับในรัฐ Maine เหลือไม่ถึง สามสิบ นาทีแล้วครับพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้ว What's up ทุกคน เราสองคน TJND ปี สองพันยี่สิบ เราได้ซื้อรถตู้ และเปลี่ยนให้มันเป็นรถบ้าน เพื่ออาศัย เดินทาง ทำงาน และท่องเที่ยวทั่วอเมริกา การเดินทางของเราสองคนจะเป็นยังไง ติดตามกันได้เลยครับ สวัสดีเช้าวันใหม่ครับ ตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่ซัมซาว campground นะครับในรัฐ Maine แล้วก็เราจะอยู่ที่นี่เนี่ยสองวันนะครับ เที่ยวนะครับให้หมดเนี่ยสามเดือนยังไม่พอเลยครับ แล้วมันสวยมากนะครับ มันเป็นแบบรัฐที่แบบไว้สำหรับตากอากาศ เดี๋ยวไปดูนะครับว่าบอสผมวันนี้เนี่ยเขาทำอะไรอยู่ครับ Morning
Morning ค่ะทุกคน วันนี้ที่นี่บรรยากาศดีมากเลยค่ะ แต่วันนี้จะต้องตัดคลิปทั้งวันเลยนะคะ ทุกคนจะได้ดูค่ะ
อันนี้จะเป็น ตัวเติมลมยางของ Ryobi นะครับ ใช้กับแบตเตอรี่ลิเธียม สี่ แอมป์ครับ แบตลูกนี้ทนมากนะ ผมใช้ตั้งแต่ทำรถบ้านนะครับ เดี๋ยวจะออกไปวิ่งนิดนึงครับ แล้วก็จะพาทุกคนไปดูครับว่า campground นะครับ ในรัฐ Maine ที่ผมมานอนเนี่ย บรรยากาศเป็นยังไงครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายใน campground นะครับ นี่เป็นรถรุ่นเดียวกับผมเลย แต่ว่าสั้นกว่า เขาติดแอร์ไปข้างบนด้วยครับ จริงๆ ถ้ามองไปไกลๆเนี่ยจะเห็นกระโจมสีขาวนะครับ แล้วก็มีหน้าผาตรงนั้นอยู่ ตรงนั้นเนี่ยเขาก็ให้คน camping ได้นะครับ แต่ว่า เอ่อ เราจองไม่ทัน ผมออกมาวิ่งนอก campground ครับ นี่คือบรรยากาศ โดยรอบนะครับ มีคนเลี้ยงไก่ด้วยครับ น่าจะเป็นไก่งวงมั้ง ไม่มีแดดเลยครับ แล้วก็อุณหภูมิดีมาก ที่เห็นนะครับก็จะเป็นตู้ไปรษณีย์ครับ บางคนเห็นในหนังนะครับฮอลลีวูดว่าเฮ้ยตู้ไปรษณีย์เขาเป็นอย่างนี้จริงเหรอ บ้านอยู่ไกลจากริมถนนนะครับเขาก็จะมีตู้ไปรษณีย์แบบนี้ไว้นะครับ ข้างหน้าเนี่ยมีคนขาย camp wood ครับ เห็นเขาวางข้างทางก็จริงนะครับ แต่ว่าไม่มีคนเก็บเงินครับ เอ่อ อยากซื้อก็ ให้ก็ถ้าคุณจะซื้อเนี่ยคุณก็ต้องวางเงินไว้ในกระติกน้ำนะครับ ที่เขาวางไว้อยู่นั่นคือที่ใส่เงินครับ ไม่มีคนเฝ้ากระป๋องเงินก็เปิดไว้อย่างนั้นนะครับสามบาทใช่ไหมครับเขามีห้าบาทเนี่ยเขาก็หยิบเงินทอนเองหรือถ้าไม่มีเงินทอนเขาก็วางไปเลยครับห้าบาท เดี๋ยวผมวิ่งต่อละหิวข้าวแล้วครับ อันนี้ก็เป็นบ้านข้างทางนะครับ ส่วนในบ้านฝรั่งนะครับ จะไม่มีรั้วนะครับ จะเหมือนในหนังเลยครับว่า ทุกคนสามารถเดินวนกันได้หมดครับ ถึง campground แล้วครับ เดี๋ยวเดิน warm ก่อน Hi ใน campground เนี่ยมีจุดอาบน้ำจุดเดียวนี่ แล้วก็ตามจุดก็จะมีห้องน้ำครับ ห้องน้ำแบบชั่วคราวไว้ให้ตามจุดต่างๆนะครับ ตอนนี้ผมกลับมาถึงรถแล้วนะครับ มาดูว่าแฟนผมทำอะไรอยู่ครับ Hello ทำอะไรอยู่
แกงกะหรี่ญี่ปุ่น
แกงกะหรี่ญี่ปุ่น
ดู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 
โอ้นี่ใส่อะไรมั่งเนี่ย
แครอทเห็ดหอม เนื้อวีแกนนิดหน่อย
กลิ่นหอมมากอ่ะ
ใช่เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเอาเห็ดหอมแห้งค่ะ แช่ไว้ทั้งคืนเลยมาทำเป็นน้ำซุป
เขาเรียกว่าเสน่ห์ปลายจวักครับ นี่ครับ ข้าวแกงกะหรี่ญี่ปุ่นนะครับ กินกับข้าวคีนัว แล้วก็สลัดผัก อันนี้เป็นเขาเรียกว่าไง good carb หลังจากที่วิ่งเสร็จนะครับ เดี๋ยวขอตัวกินก่อนนะครับ เดี๋ยวผมกับแฟนจะเอาขยะลงไปทิ้งนะครับ ก็วันนี้เนี่ยทั้งวันเนี่ยแฟนผมเขาก็ตัดคลิปครับ ส่วนผมทำอะไรนะ
นอน
นอนครับ
ถ่ายไว้แล้ว
แล้วก็ตรงนี้มีห้องน้ำครับ แต่ถ้าอยากจะใช้น้ำอุ่นเนี่ยจะต้องหยอดเหรียญนะครับ ก็คือหนึ่งดอลลาร์
เหรอ
ใช้ได้ห้านาทีใช่ ไหนลองเอาเอามือไปจุ่มน้ำดิเย็นไหม แฟนผมเขากลัวน้ำเขาคิดเขาคิดว่าในน้ำจะต้องมีอะไรนะ
จระเข้
คือเขาเจอน้ำเนี่ยเขาจะไม่ลงครับ เฮ้ย
แคมป์นี้เด็กๆเยอะนะคะเป็นแนวครอบครัว
แคมป์นี้เด็กเยอะ
มีเปลสนามเด็กเล่น มีสระว่ายน้ำด้วยนี่
รัฐ Maine เนี่ย campground เขาจะค่อนข้างแพงกว่าที่อื่นครับ แต่ก็ถือว่าคุ้ม ถ้าขับรถมาถึงรัฐ Maine ได้เนี่ยอะไรก็ต้องยอมจ่ายแล้วล่ะครับ เพราะว่ามันไกลแล้วครับ
แต่คิดว่าน่าจะแพงเพราะว่าที่เนี่ย winter เขาไม่เที่ยวกันไง
ใช่
มันเหมือนมันมี season เดียวที่ทุกคนไหนจะมาได้ camping แบบเขียวๆอย่างเงี้ย ตอนกลางวันก็เห็นเด็กๆมาเยอะค่ะ นี่เขาปิดแล้ว
แล้วก็นี่ครับเราเดินลงมาจากจุด campground เราก็มาถึงตรงริมน้ำแล้วนะครับ สวยงามมาก บรรยากาศดีมากเลยปกติคือถ้าอยากได้ที่สวยๆเนี่ยต้องจองล่วงหน้ากันแบบ เป็นเดือนนะครับ นะพาเด็กพาเด็กมาเล่นชิงช้าครับ เล่นเล่นชิงช้าครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
จำไม่ได้เขาเขียนว่าห้ามผู้ใหญ่เล่นหรือเปล่าอ่ะ พี่ต้องมาดันหลังให้นะ ไม่ขึ้น พี่เดี๋ยวไม่ต้องหนูกลัวพี่พี่เอาหนูลงหนูกลัวพี่เอาลงพี่เอาหนูลงเอากูลงเดี๋ยวเอาลงยังไง
ตอนนี้เราเดินกลับมาที่รถแล้วครับ ได้เวลา นุดีบาร์เบอร์ ผมยาวแล้วครับ คราวที่แล้วมันแหว่งนิดๆนะครับ มาดูว่าเที่ยวนี้
หลังยังไง
จะดีกว่าเดิมไหมแหว่งนิดนึง
รู้ได้ไง
รู้มันหายไปนิดนึง
มั่ว
จริงๆ มันหายไปนิดนึงจริงๆ เดี๋ยวมาดูว่าครั้งนี้จะเป็นยังไงนะครับในรัฐที่ผมอยู่นะครับแคลิฟอร์เนียเนี่ยโดยเฉพาะลอสแองเจลิสเนี่ยร้านที่ผมตัดประจำเนี่ยตัดแล้วซอยเนี่ยเจ็ดสิบดอลลาร์ครับแล้วก็ทิปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คืออีกสิบสี่ดอลลาร์ประหยัดไปแปดสิบสี่ดอลลาร์ครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะ โชคดีเคยตัดผมหมาที่บ้านมาก็เลยไม่ยากเท่าไหร่
เป็นไงครับ ก็เดี๋ยวผมจะเริ่มเก็บของแล้วครับ เพราะพรุ่งนี้เนี่ยผมจะต้องออกเนี่ยตีสี่ครับ
ไปไหนคะ
เดี๋ยวจะไปดูที่จอดรถ เพื่อที่จะขึ้นไปดูพระอาทิตย์ขึ้นนะครับที่ Cadillac Mountain จากตรงเราไปก็ สิบห้า นาทีเอง
Um, so yeah, you can hike or bike up without a reservation. No overnight parking anywhere in the park. Can't uh, you can't be like sleeping in your vehicle or
Let's say if but I can come earlier, like a one or two A M, right, to stand by.
Yeah, yep, yep, yep,
After midnight it should be okay.
yep, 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 no problem.
Okay, thank you. ก็ไม่นอนครับ แล้วก็รอเวลาให้มันถึงเวลาเที่ยงคืน เพื่อที่จะย้ายรถนะครับ ไปจอดให้ใกล้กับ Cadillac Mountain มากที่สุดนะครับ อ่านจากใน TripAdvisor เนี่ยเขาบอกว่าควรจะต้องไปจองที่จอดรถล่วงหน้าเนิ่นๆเลย ไปลุ้นกันว่าจะได้ที่จอดไหมนะครับสวัสดีตอนเช้าครับ ตอนนี้เนี่ย ตีสี่สี่สิบห้านะครับ เราตื่นสายไปนิดนึง เดี๋ยวจะรีบนะครับ เตรียมตัวเตรียมรถจักรยานนะครับ เพื่อจะไปที่ Cadillac Mountain ครับ ซึ่งเป็นจุดชมวิวตอนเช้า เราจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกันครับ
ทากันแดดก่อน
<laughs> หน้าสดเลยครับ เดี๋ยวรีบเตรียมตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวเจอกันครับ ตอนนี้กำลังเตรียมรถให้อยู่เพราะว่ามันมืดมาก
เขาอุ้มพาเด็กตัวเล็กๆขึ้นไปด้วยอ่ะ มันน่าจะให้ไม่ยาก
เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเราสองคนจะปั่นจักรยานขึ้นไปแล้วนะครับ ยังไม่ถึงตอนนี้เราขึ้นมาประมาณสักครึ่งไมล์ได้ ตอนลงนี่น่าจะสวยแน่นอน เพราะว่าตอนนี้ผมเริ่มเห็นทะเลแล้วครับ แต่ต้องรีบไปเพราะเดี๋ยวพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้วตอนนี้มาถึงแล้วนะครับ ใช้เวลาก็ประมาณสิบห้านาที แล้วก็เดี๋ยวจะหาที่จอดจักรยานก่อนครับ
คนเยอะแล้ว
คนเยอะมาก
Appalachian sunrise meets my
ตอนนี้เราสองคนมาถึงแล้วนะครับ อีกสักน่าจะ สิบห้า นาทีเราก็จะเห็นพระอาทิตย์ขึ้นครับ หลังจากกันยายนเป็นต้นไป ที่ที่เรานั่งอยู่ตรงนี้นะครับ คือพระอาทิตย์แรกครับของสหรัฐอเมริกา ขอกาแฟหน่อย
ชงไว้ตั้งแต่ตอนเที่ยงคืน
อืม
ถ้าได้ hike ขึ้นมาคงแบบ feel ดีอะ แต่พวกเรามาเที่ยวเวลาน้อยอะค่ะ
ใช้จักรยานไฟฟ้าขึ้นมานะครับ ก็ร่นเวลาไปได้เยอะครับ แล้วก็ดูข้างหน้าเนี่ยมันสวยงามมากนะครับ
High fives for miles in spring. Rainbow trout and a hummingbird
ไหนเป็นไงบ้างตรงนี้มุมนี้
สวยมาก
I follow only golden, golden, golden things. Gold hair,
เดินลงมาคนเดียวค่ะ
gold
ลูกพี่ไม่ยอมลงมาด้วย ข้างบน แล้วก็
golden,
วิวค่ะ
I follow only golden.
ตรงนู้นเขาเอาฮีตเตอร์มาด้วยค่ะ ฮีตเตอร์เตาแก๊ส เราก็มีเหมือนกันนะอยู่ในรถ
อีก ห้า นาทีพระอาทิตย์ขึ้นครับ เมื่อกี้ลงไปเก็บภาพข้างล่างมาเป็นไงบ้าง
<laughs> สนุกดี มันใกล้ใกล้ขอบเหวเลยค่ะ แล้วก็มีผู้หญิงสองคนอะ hiking ขึ้นมาเอาเตาฮีตเตอร์อะ heater stove heater แบบที่เรามีอะ
เออ
เขาจุดเตาแก๊สอยู่
ผมไม่เดินต่อแล้วครับ ผมหนาว ผมเป็นคนขี้หนาวครับ แฟนผมก็เลยลงไปเดินเล่นครับ
ไม่ยอมเอาเสื้อหนาวมาค่ะ เตือนแล้ว อีกกี่นาที
ตอนนี้เนี่ยเหลือไม่ถึง สามสิบ นาทีแล้วครับ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้ว
Of the moon. Golden, I follow only golden.
เป็นไงบ้างตอนนี้
สวยมากๆ คุ้มค่ามากกับการนอน สองสาม ชั่วโมง
<laughs> มันจะย้อนแสงนิดนึงนะครับ เพราะว่าข้างหลังเราคือพระอาทิตย์ขึ้นครับ แล้วเดี๋ยวสักพักเราก็จะขี่จักรยานลงไปแล้วครับ
Gold words, golden, gold anything, golden. I follow only golden.
เดี๋ยวจะเดินกลับไปที่จักรยานนะครับ
Golden,
อากาศหนาวมาก แฟนผมไม่หนาวเลย แต่ผมโคตรหนาวเลยครับ หนาวไหม
golden,
<laughs> ผมหนาวครับ
golden, Golden, golden thing, golden.
อันนี้คือบรรยากาศที่จอดรถนะครับ ตอนแรกเนี่ยรถเต็มไปหมดเลย แต่พอพระอาทิตย์ขึ้นเรียบร้อยแล้วคนก็ทยอยกลับครับ
Golden, golden thing.
ตอนนี้มาถึงที่จักรยานแล้วนะครับ เดี๋ยวเราสองคนจะขี่ลงไปครับ
Mountain Laurel hi-fi. Know when your body feels so tired to get out of bed. You put your heart on a letter to chase it away. Got sad, and it's all because of you. Hey, was gonna give you more time forever. Know what they say, only time will tell.
เดี๋ยวเราก็จะไปเที่ยวกันต่อนะคะ ข้อดีของการตื่นเช้าก็คือมีเวลาเที่ยวอีกเยอะเลย ตอนนี้เพิ่งแค่เจ็ดโมงเองค่ะ ที่เห็นพาเด็กมาไฮนี่คือไปกลับนี่ประมาณสิบกิโลนะคะ เมื่อตอนเที่ยงคืนมายังไม่มีคนจอดรถเลยค่ะ ตอนนี้แบบแน่นมาก
เก็บจักรยานเรียบร้อยแล้วครับ เมื่อคืนมาตอนเที่ยงคืนเนี่ยเราไม่เจอรถสักคันเลยครับ แต่พอเราตื่นมาตอนตีสี่ปุ๊บ โอ้โห รถจอดเต็มไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเดินทางต่อแล้วนะครับ
นี่เดี๋ยวเราก็จะไปเที่ยวเมืองต่อไปนะคะ ชื่อว่าบาฮาเบอร์
บาร์ฮาร์เบอร์
ตอนที่เราทำกับข้าวอยู่ที่ไบเล่ไอแลนด์แล้วก็เจอคู่สามีภรรยาที่มาคุยกับเราที่รถอ่ะ เขาบอกว่าเมืองนี้สวยมากต้องมา แต่ว่า เดี๋ยวนี้เนี่ยมันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้ว คือแบบว่าคนเยอะมาก ก็เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
If I could start the story from the end, then maybe I could end all this pretending.
ตอนนี้ก็แบบยังเช้ามากนะคะ เมืองยังเงียบๆอยู่เลย
This medicine keeps telling me I'm winning. Oh, Marilyn, where have you been? I've been looking for a place within. Oh, this carousel is spinning me. I've been up and down through heaven and hell.
เราต้องเดินทางไปจุดต่อไปนะครับ อีกเป็นชั่วโมงเลยก็เลยแวะมาให้ดูครับ ปุ๊บปั๊บทัวร์
เขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกทัวร์อะไรนะ
ทัวร์ชะโงกทัวร์ชะโงก
เออเออทัวร์ชะโงก
Tell me where you've been and everything you've seen.
แล้วก็ในบริเวณที่ผมขับรถอยู่นะครับ เราเรียกว่า Acadia National Park นะครับ มันคือเกาะที่แยกออกมาจากรัฐ Maine อีกทีหนึ่งนะครับ เราก็กำลังเที่ยวอยู่ในเกาะครับ ตอนนี้ก็เดินออกมาจากรถแล้วนะครับ กำลังจะไปที่ Thunder Hole ครับ แฟนผมบอกว่าเป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะครับ แต่ผมไม่รู้เรื่องเลย ผมตามแฟนผมไปอย่างเดียวครับ
I was making my way across town, trying to get to you.
อันนี้แหละครับเขาเรียกว่า Thunder Hole ข้างในเนี่ยนะครับ มันจะมีถ้ำอยู่ครับ แล้วก็ถ้าเกิดมีคลื่นแรงมาเมื่อไหร่นะครับ น้ำจะลงเยอะ แล้วพอมันขึ้นเนี่ยจะมีน้ำสาดเข้ามาจนถึงตัวผมจนถึงพื้นที่ผมเดินอยู่ตรงนี้เลยครับ แต่เผอิญว่าวันนี้มันไม่ได้มีคลื่นแรงขนาดนั้นนะครับ น้ำก็เลยไม่ขึ้นสูงมาก บรรยากาศดีมาก
วันนี้อยากกินอะไรจ๊ะที่รัก
วันนี้อยากกินอะไรก็ได้จ้ะ นอนไปสามชั่วโมงกินได้ทุกอย่างจากชั่วโมงนี้ ระบบการเผาผลาญเสีย
เดี๋ยวไปไหนต่อดี
เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยยังไม่รู้ว่าจะไปไหนนะครับ
จริงๆแล้วจุด hiking เยอะมาก อยากจะ hike นะคะ แต่ว่าเราสองคนมีเวลาเที่ยวน้อย ถ้าไป hike แล้วมันจะหมดเวลาแบบทั้งวันเลยอะ ก็เน้นเที่ยวทั่วๆดีกว่าค่ะ เฮ้ยนี่ไงมันต้องเป็นอย่างนี้ จริงๆน้ำอะมันต้องแบบ อยู่ตรงนี้เลย เมื่อกี้เรายืนอยู่ตรงนี้
Of what I'd like to do to you.
เดี๋ยววันหลังมาใหม่
วันไหน
ไม่รู้
ถ้าใครจะมาเที่ยวที่นี่แนะนำให้มาเดือนนึงนะคะ ใช่ไหมลูกพี่
เดือนเอาจริงเดือนหนึ่งก็ไม่พอครับ รัฐ Maine เนี่ยมันตรงไหนก็สวยอะครับ ตรงไหนก็มีที่ hiking มีที่ trail running นะครับ มีที่ camping แล้วก็ริมน้ำตลอดเพราะมันอยู่ในเกาะเล็กๆนะครับ โดยเฉพาะใน Acadia National Park จริงอย่างที่เขาพูดแล้วครับว่าเดือนเดียวก็ไม่พอครับ
A big storm blew up, a hurricane right in my coffee cup, carried me
ตอนนี้เนี่ยเรามาถึงจุดที่เอ่อเขาเรียกว่า Lighthouse นะครับ หรือหอประภาคารครับ ซึ่งเป็นหอประภาคาร ที่
Life is a winding road,
เอ่อเป็น ที่นิยมสำหรับคนที่มาท่องเที่ยวที่นี่มากนะครับ จะบอกว่า
no telling where it goes.
รอบ Acadia National Park นะครับ จะมีทางเดินแบบนี้
Driving through days and nights,
มีรอบเกาะเลยนะคะ
won't stop for traffic lights. And I, I really wanna know, really wanna know if I will never figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head
มีคนหลบแดดครับ
high.
ตอนนี้เนี่ยเรามาถึงตรง Lighthouse แล้วนะครับ
Even if the sky is falling
อย่างที่บอกนะครับตรง
down.
Acadia National Park เนี่ย มันเป็นเกาะครับ เวลาเราจอดรถเนี่ย มันเดินประมาณไม่กี่สิบนาทีเนี่ย เราก็จะมาถึงริมน้ำตลอดแล้วครับ นี่เดินมาจนสุดแล้วครับ ตอนแรกว่าจะไปที่ Lighthouse นะครับ หรือหอประภาคารตรงนู้น มันมีรั้วกั้นแล้วก็ไปไม่ได้แล้วครับ นี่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 ตรงเนี้ยเขาบอกว่า เขาบอกว่ากระโดดกระโดดลงไปแล้วไม่ตาย
อ่ะ ลองเลยมึงคนแรกเลย
เฮ้ยมึงก่อนเลย
มึงก่อนเลย
มึงก่อนเลยดิ เสร็จแล้วครับ ก็เดี๋ยวเราจะเดินทางไปจุดต่อไปครับ It's not for sale. เขาให้ฟรีครับ เขาบอกเขามีเยอะมาก พังเสียหายหมดเลยครับ ออนนิ่งผม ตอนนี้เราก็อยู่ในทางเดินเทรลนะครับ เฮ้ยทำไมไม่เดินทางนี้เรา วันนี้เนี่ยเดินทางกันไป สิบสี่ กิโลครับ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับ